คลิปนี้ค่ะพาทุกคนมาส่องโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องๆ Baby Monster นะคะล่าสุดกับการปรากฏตัวที่คอนเสิร์ตของรุ่นพี่ BLACKPINK นั่นเองค่ะเด็กตึกดำไป support ซึ่งกันและกันน่ารักมากโดยล่าสุดค่ะคอนเสิร์ตวันที่สอง Day สองนะคะประจำวันที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตามเวลาเกาหลีน้องๆ Baby Monster ปรากฏตัวหลังจากที่ไปอินกิกาโยมาใช่ไหมคะแล้วก็ไปหารุ่นพี่ BLACKPINK คือน้องๆสนุกสนานกันมากๆโดยวันนี้นะคะไปหกคนถ้ามองไกลๆก็จะนับได้เจ็ดเพราะว่ามีลูกสาวป๋าหยางมาด้วยต้องสนิทกันเบอร์ไหนคะเนี่ยน่ารักมากมายเลยก็มาเต้นด้วยกันสุด enjoy นะนะเดี๋ยวแอดเก็บโมเมนต์มาฝากนะคะเกี่ยวกับน้องๆ Baby Monster เรียกว่าเด็กๆวันนี้คือมาพร้อมกับมงค่ะทุกคนเลยน้องแพรก็มาด้วยลุคสุดหวานกรุบเลยนะจ๊ะเจสค่ะน้องชิกิต้ามาด้วยเสื้อลายเสือน้องอาสาก็มาด้วยเสื้อกล้ามสีออกเขียวๆประมาณนี้ลูกสาวป๋าหยางมาด้วยเสื้อสีเอ่อสีดำนะคะเสื้อยืดเนาะโอ้โหต้องบอกว่าแฟนๆนะคะพอได้ทราบว่าน้องๆ Baby Monster มาในสนามแม่แฟนๆรุ่นพี่ BLACKPINK นะคะก็คือโอ้โหกล้องไปโฟกัสน้องๆละที่จริงอะค่ะเห็นว่าอ้ามีอีแม่อีพ่อหลายคนเลยนะคือต้องใช้คำว่าเยอะมากๆแหละที่ไปคอนเสิร์ตของรุ่นพี่ BLACKPINK นะคะก็ปกติแหละก็มีหวีดหลายวงนะแอดก็เช่นกันเนาะมีทั้งพี่ลิซ่าด้วยนะคะแล้วก็หวีดน้องๆโยอันนี้ค่ะเป็นสถานการณ์มืดนิดนึงนะคะเนี่ยเริ่มได้เห็นเด็กๆมันแล้วก็ enjoy มากๆเลยนะคะอย่างคลิปนี้เป็นเฟรมสาม สี่นะคะลูกสาวป๋าหยางขวามือสุดน้องอาสาค่ะแล้วก็น้องชิกิต้าน้องอาฮยองกำลังเต้นไลฟ์พี่เจนนี่อยู่กันอย่างเมามันนะเรียกได้ว่าสายเลือดตึกดำนี่คือที่สุดของที่สุดเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะอาเฟรมนี้นะคะยังได้เห็นน้องๆ Baby Monster กับรุ่นพี่วินเนอร์ด้วยนะ BLACKPINK in your area น่ารักมากมายค่ะก็ได้เห็นน้องแพรเต้นข้างๆกันเลยนะเรียกได้ว่าตึกดำของเราคือ support กันหนักมากวันนี้มาทั้งตึกเลยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะเนี่ย จังหวะนี้ค่ะอ่ะอีกหนึ่งอีกหนึ่งคลิปนะคะน่ารักมากเป็นจังหวะ part body roll ของรุ่นพี่ลิซ่าแล้วก็รุ่นพี่เจนนี่นะคะใน part ของ Kill This Love นี่แอบจิ้นอะไรพี่เขาหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าแฟนคลับก็มักจะจิ้นพี่เจนนี่กับลิซ่าอยู่นะว่าไปคือน้องชิกิต้าพอได้เห็นพี่เจนนี่กับพี่ลิซ่านะคะจังหวะพันเลื้อยก็กรี๊ดกันหนักมากเลยละค่ะเอ็นดู นี่ค่ะจะได้เห็นคลิปนี้นะเพื่อนๆพอแฟนๆเขาเห็นว่าอ้าว Baby Monster มาคอนเสิร์ตรุ่นพี่ BLACKPINK ปรากฏอย่างนี้เลยคือทุกคนเนี่ยโฟกัสกล้องไปที่น้องๆเลยนะคะส่วนคลิปนี้นะคะอีกหนึ่ง react ของน้องอาฮยองกับน้องชิกิต้าค่ะแกดูน้องชีของเราก็คือตบมือกันเปาะๆเลยนะคะกรี๊ดหนักมากจังหวะ Roll Body นะคะของพี่ลิซ่าแล้วก็พี่เจนนี่เนาะจังหวะนี้ค่ะน้องชิกิต้าแล้วก็อาฮยอนนะคะสนุกมาก enjoy สุดในเพลงของรุ่นพี่ BLACKPINK enjoy สุดนะคะอันนี้ก็คือสนุกมากโอ้ด้านล่างสุดก็จะเห็นคุณคิมจีวอนด้วยเนาะวันนี้มีศิลปินเยอะมากมายที่มานะคะน้องอายองกับน้องชิต้าคือมันมากนี่ค่ะได้ยินเสียงพอแฟนๆเขาเห็นน้องๆใช่ปะก็กรี๊ดใหญ่เลยนะคะเข้าไปด้านในนิดนึง ไม่แน่ใจว่าพี่สตาฟไปคุยอะไรนะคะกับน้องแพรแล้วก็ทีเนี้ยก็ได้เห็นน้องแพรในเดินเข้าไปนะเพื่อนๆจังหวะนี้นะคะเฟรมน้องชีต้าน้องอายอนและก็ลูกสาวป๋าหยางค่ะในช่วงของ part live พี่เจนนี่นะคะมอนซี่เคยขอให้ลง TikTok เยอะมากนะแล้วอายอนก็ถ่าย dance challenge ลงนะคะเลิศมากไลฟ์เจนนี่นะคะสนุกมากเพื่อนๆดูจริตเจ๊แคนของเรานะคะไม่ทำให้ผิดหวังม่วนๆจอยๆโยกๆไปเลยลูกสาว อันนี้ How You Like That นะคะจริตน้องแพร่สวยแซ่บขนาดนี้ โอ้ my god กับน้องอาสาก็เซ็กซี่มากๆเลยนะคะ อันนี้มืดๆนิดนึงเนาะน้องแพรก็แบบเต้นเบาๆนะกับคลิปนี้นะคะดูไหลๆจอยๆน้องรุกะน้องริต้า CANNY ค่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นตอนที่ลูกสาวป๋าหยางกับน้องๆเบม่อนเนาะลงมานั่งค่ะแล้วก็มีพี่ๆวินเนอร์ชอนเบนนี่นะคะน่ารักมากเห็นน้องๆเบม่อนมาตั้งแต่เป็น trainee เดี๋ยวเนาะเวลาผ่านไปไวจริงๆค่ะตอนนี้ก็เดบิวต์เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เป็นคำพูดของแม่ๆแฟนคลับรุ่นพี่ BLACKPINK นะคะเออมาดูคอนเสิร์ตต้อง enjoy แบบนี้ค่ะเด็กๆเบม่อนก็เต้นเลยลุกเลยนะคะถือบงกันคนละอันเรียกว่าน้องๆ joy สุดนะคะต้องใช้คำว่าเป็น Blink ทั้งวงปะเนี่ยที่ยอนนี่จะดูม่วนจอยกว่าเพื่อนนะเอ็นดูมากๆค่ะ จังหวะ Pink Venom นะคะมาดามริต้ากับคุณนายอาสาประกบคู่กันเมื่อไหร่นะคะความแซ่บก็จะทวีคูณมากๆจอยกันสุดเลยนะคะ จังหวะนี้นะคะน้องรุกะก็คือตั้งใจดูโชว์พี่เจนนี่มากนะคะน้องเคยพูดในรายการที่น้องยกมือขึ้นถามพี่เจนนี่เรื่องความมั่นใจตอนขึ้นแสดงค่ะชมพี่เขาอย่างตั้งใจเลย แล้วก็วันนี้ดูเหมือนว่ารู้รู้โรราวันนี้น่าจะเหนื่อยนะคะปกติต้องดีดแล้วใช่ปะแล้ววันนี้อากาศทั้งร้อนทั้งอัดรายการโอ้ดึกมากก็เลยหงอยๆนิดนึงนะคะลูกสาวแล้วก็นั่งลงนิดนึงแต่ว่าได้เห็นว่าน้องรุกะเนี่ยมีอาการไอนะคะไม่ค่อยสบายแหละจังหวะนี้ค่ะน้องชิต้ากับน้องอาสามันมากเออเออเออจังหวะนี้นะคะเป็นน้องพาริตาน้องรุกะน้องชิต้าน่ารักมากมายในช่วงของจุดูจุดูของรุ่นพี่ BLACKPINK เอาสิ และจังหวะนี้นะคะเอากับพวกเชเซ่ตะโกน BLACKPINK กระสุดเสียงนะคะ Blink ของแท้เลยนะคะเนี่ยแล้วก็จังหวะที่ฟังเพลงของรุ่นพี่ลิซ่านะคะใน Rockstar ค่ะเฟรมสามไปเลยชิกิต้าอาฮยอนลูกสาวป๋าหยางนะคะ Rockstar นะเยาวราชสู่ขวัญใจเด็กๆน้อยๆนะคะ Energy อาฮยอนคือที่สุดนะมีการตบระเบียงหนึ่งฉาดอารมณ์แบบว่าเอ้ยสะใจมากเลยนะคะน้องคือมันมากจริงเจ้าชีก็มันมากๆจริงๆค่ะ นี่จังหวะนี้นะคะ เด็กๆ shipper ใช่ปะเนี่ย เป็นจังหวะของรุ่นพี่ลิซ่านะคะ กับรุ่นพี่เจนนี่มีการ dance โชว์ body นะคะสำหรับการ perform บนเวที Q Disturb นะนะ แกแอบจินใช่ปะน่ารักเลยทีเดียวค่ะ
His love is a
แล้วก็ค่ำๆมาก็ได้เห็นน้องแพรนะคะไปยืนกับพี่มินนี่ที่คอนเสิร์ต BLACKPINK วันนี้ด้วยนะคะ ซึ่งในนั้นก็จะมีมัมมี่ของรุ่นพี่ลิซ่านะคะ บ้านน้องแพรก็สนิทสนมกันอยู่แล้วนะคะ โมเมนต์แทกลุ่มไลน์น่ารัก น้องแพรก็ไปยืนเต้นจอยๆม่วนๆนะคะ กับพี่มินนี่ ซึ่งข้างๆนั้นก็มีวงเซเว่นทีนนะคะ พี่มินกยู พี่เคนทาโร่ศิลปินญี่ปุ่นก็มานะแก ซึ่งเป็น guest ฝ่ายรุ่นพี่ลิซ่านั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะน้องแพรสวยมาก อันนี้ก็คือไปยืนอยู่ฝั่งของ guest ของรุ่นพี่ลิซ่านั่นเองนะคะ ชุดสวยเวอร์นะคะลูกสาว น่ารักมากค่ะได้เห็นคือเด็กๆไปงานคอนเสิร์ตนะคะ ก็ใส่สุดไม่ยั้ง แล้วก็เต้นกันอย่างสนุกสนานมาก แอชชอบแบบนี้มากๆค่ะ ก็เลยเก็บโมเมนต์มาฝากสำหรับคอนเสิร์ต Deadline World Tour โกยางวันที่สองของรุ่นพี่ BLACKPINK นะคะ น่ารักจริงๆค่ะเด็กๆ คอนเสิร์ตของหนูๆก็ประมาณนี้แหละอืมคอนเสิร์ตของน้องๆ เวลาแฟนคลับที่เข้าไปชมนะคะ ก็อะไรประมาณนี้เลยค่ะ เด็กๆก็เก่งเช่นกันนะ ขอให้ปังๆค่ะอ่ะซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะนำโมเมนต์มาฝากของน้องๆเบม่อนไปคอนเสิร์ตรุ่นพี่ BLACKPINK ค่ะ รวบรวมคลิปมาฝากแต่ว่าก็อาจจะมีตกหล่นนะคะแม่ๆอาจจะไม่ได้ฟังเสียงนะคะเนื่องด้วยมีลิขสิทธิ์เพลงแหละแต่ว่าจะขอเมาส์มอยไปแล้วก็ประกอบคลิปประกอบเสียงนิดหน่อยนะคะหวังว่าจะ enjoy อย่างไรก็พักผ่อนมากๆค่ะเบม่อน